สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ทีนี้มาต่อกันที่ซีรีส์พี่ใหญ่สุดของ Garmin นะครับ นั่นก็คือซีรีส์ Fenix ครับ อยู่กับผมปอแล้วก็น้องกันคนเดิมครับ สวัสดีครับน้องกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ
อ่ะ มาต่อเลยครับน้องกันซีรีส์ Fenix พี่ใหญ่สุดของ
ได้เลยครับ
Garmin และ
ถูกต้องครับผมซีรีส์นี้ก็นิยามของมันคือ
มีรุ่นไหนบ้างครับ
Premium Multi Sport Watch
อื ม
ครับผมก็คือเป็นตัวพรีเมียมที่สุดของ Garmin เริ่มจากตัวของก็คือ fenix ตอนนี้เป็น fenix 7 ครับซึ่ง
อ่าฮะ
fenix 7 ก็จะมีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกัน
อืม
ครับผมก็เริ่มจากไซส์เล็กสุดก็คือตัวของ 7S ครับผม
S ไซส์นี้ S นะครับ
แล้วก็เป็นตัว fenix 7 ครับผม
นี่
แล้วก็ตัวใหญ่สุดก็คือตัวที่พี่ปอใส่อยู่นะครับอันนี้คือ 7X ครับผม
อันนี้ นี่นะเขาเรียกว่าหน้าจอหน้าปัดแต่ละตัวนี่ไซส์ไม่เท่ากันเลยนะ
ครับ ใช่ครับไซส์ไม่เท่ากัน
7S ก็จะเล็กหน่อย 7 ก็ธรรมดา
ไล่มา ตั้งแต่แบบ 1.1 นิ้ว 1.2 นิ้ว 1.3 นิ้วครับผมไล่ขึ้นมาครับผม
โอเค ความต่างครับความต่างกันแต่ละตัวเป็นไงบ้าง
ความต่างจริงๆต้องบอกว่าในตัวของซีรีส์นี้ความต่างก็คือขนาดครับผมแต่ว่าแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ที่อาจจะลดหลั่งเล็กน้อยในตัวในตามขนาดของมันครับผมแต่ว่าฟีเจอร์ภายในเนี่ยคืออัดแน่นเทียบเท่ากัน
อืม อ่า
จะมี fenix 7X ที่มีไฟฉาย
รุ่นนี้
พิเศษก็คือมีไฟฉายในตัวมาให้
เห็นนะผมชอบมากเลย ชอบมากลูกเปิดเล่นประจำเลยอย่างนี้
ถูกต้องอันนี้ก็คือมีไฟฉายในตัว แล้วก็สามารถตั้งค่าให้มันกระพริบหรือเป็นไฟสีแดงได้ด้วย ก็คือ
นี่ ไฟสีแดง
สำหรับแบบใช้กรณีฉุกเฉินหรือว่าเวลาที่เราวิ่งตอนกลางคืนครับผม
อันนี้ผมชอบมากตอนที่วิ่งตอนกลางคืนเพราะว่ามันจะไฟมันจะแวบๆตลอดเวลาครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน แล้วก็ต้องบอกว่าใน
นะครับ
fenix 7 ก็คือใส่ทุกอย่างที่มีของ Garmin เข้ามาเลยครับในเรื่องของโหมดออกกำลังกายก็คือมีครบทุกอย่าง
อ่า
ตั้งแต่ไตรกีฬาไปจนถึงการ เดินป่าปีนเขาหรือว่าการเล่นเซิร์ฟก็จะมีครบในตัวของ
อืม
fenix 7 เลยครับผมแล้วก็ในตัวของเรื่องของการติดตามสุขภาพก็ครบถ้วนเลยครับ
อืม อืม
ตั้งแต่เช้าไปจนถึงนอนหลับ ก็เก็บได้
อืม
24 ชั่วโมงเลย แล้วก็
อืม
เรื่องของการใช้งานพวกGarmin Pay หรือว่าตัวของ Music ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีเรื่องของ
อืมฮึ
Rabbit ที่เพิ่มเข้ามาด้วย
อืม
ครับผม
เอาเป็นว่าใครที่อยากได้แบบตัวจบ
ตัวจบต้องใช้คำว่าตัวจบ
ครบทุกอย่าง บางคนบอกกังวลเรื่องไซส์ไม่ต้องกังวลแล้ววันนี้ก็มีไซส์เล็กมาให้ด้วย
มีให้เลือก ถูกต้องครับ มีให้เลือก 3 ไซส์ด้วย
นะครับ ก็ต้องเป็นซีรีส์ของ fenix นี่แหละนะแล้วก็มีรุ่นไหนอีกครับ
ใช่ แล้วก็ จริงๆมีอีกหนึ่งตัวที่ออกมาพร้อมกับตัว
เพิ่มเติมมานิดนึง
fenix ครับ ก็คือตัวนี้ ชื่อว่า epix
อ่า
ครับผม epix จริงๆมันเป็น generation ที่ 2 แล้ว แต่ว่า generation แรกมันห่างหายไปนานแล้วแหละ ก็คือ epix 2 เนอะครับผม
อืม มีความต่าง
ใช่ก็คือ
Epix กับ
ความต่างหลักๆ ก็คือหน้าจอมันเป็นตัวของ
fenix
AMOLED Display ครับ ก็คือจะมีความคมชัด
อ่า
มีความเป็นสีสันที่
สด
สูงกว่าสดกว่าถูกต้องใช่แต่ว่าตัวของ
สดกว่ากันเยอะเลยอ่ะ
Fenix 7 ก็จะมีในเรื่องของกลางแจ้งเนี่ยแสดงผลได้ดีกว่า
อื
เวลาที่อยู่กลางแจ้งครับผมก็จะเป็น
ม
ข้อแตกต่าง
อันนี้น่าจะเหมาะกับคนเมืองหน่อย
คนเมืองใช่คนที่ชอบใช้แบบ
ไลฟ์สไตล์แบบคนเมืองนิดนึง
คนที่อยากได้หน้าจอที่สีสดใสใช้งานแบบมีความเป็น AMOLED ครับผม
โอเค นี่เป็นซีรีส์พี่ใหญ่สุดของ garmin แต่จริงๆผมแอบเหลือไปเห็นนะว่าจะมีซีรีส์แบบย่อยๆที่เป็นเฉพาะกลุ่มมากกว่านะ
ถูกต้องครับผม อ่าใช่ครับ ใช่จริงๆ garmin ยังมีนาฬิกาที่เป็นเฉพาะกลุ่มอีกหลายประเภทเลยครับผมอย่าง
ใน อืมใน
ได้ครับ
การลองแนะนำสักนิดนึงนะครับ
โอเคได้ครับจริงๆอย่างซีรีส์ตรงนี้ก็คือชื่อว่า Descent ครับ Descent เนี่ยจะเป็นตระกูลที่เป็นสำหรับดำน้ำคือจริงๆต้องบอกว่าเป็น
อ๋อ
dive computer
อ่า
อย่างตัวนี้จะเป็นตัวล่าสุดคือ Descent G1 จริงๆมันยังมีอีกตัวนี้ด้วยDescent อีกตัวหนึ่งอันนี้ให้ดูอันนี้ก็จะเป็น MK2 ก็คืออันนี้จะต้องบอกว่าจะใกล้เคียงกับตัว Instinct
อืม
ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวของตระกูล fenix
อ๋อเป็น fenix ของนักดำน้ำ
ใช่ครับแล้ว ใช่ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีฟีเจอร์ในเรื่องของการดำน้ำไม่ว่าจะเป็นสกูบ้า
อืม
freedive นะครับแล้วก็
อืม
ผสมผสานกับเรื่องของตัวโหมดออกกำลังกายโหมดสุขภาพของ garmin เข้ามาก็คือใช้ได้ทั้งดำน้ำแล้วก็ใช้ได้ทั้งทางชีวิตประจำวัน
อ๋อ โอเค
ครับผม
คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอวิ่งอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นคนที่ดำน้ำด้วย
อืม ถูกต้อง
ก็จะมีรุ่นที่เหมาะครับมี Descent กับ
รุ่นพวกนี้ก็จะจบกว่าถูกต้อง
จบเหมือนกัน
ใช่ครับเป็น
เยี่ยมเลยครับ
Descent Series ครับลองเข้ามาดูได้
อืมโอเคเอ๊ะอันนั้นเหลือไปเห็นอันนั้นนิดนึงอันนั้นอะไรเอ่ย
อ๋ออ๋อตัวนี้ก็เป็น Descent เหมือนกันครับ
อ๋อ Descent MKI2
ตัวนี้ก็คือจะเป็น sizing เดียวกับตัวของ fenix 7
อ๋อ
ใช่เอ้ย fenix 7X
อ๋อนี่ sizing กัน
ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่สุดใช่ครับเนี่ยครับ
โอ้จะมาดูใหญ่กว่ามากเลยนะ
มันจะดูปุ่มมันจะดูใหญ่กว่านิดนึงครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นตัวรุ่นใหญ่สุดของ dive computer ของ Garmin
อืม
ในตระกูล Descent ครับ Descent MK2i Descent MK2S แล้วก็มี Descent G1
โอเค
ที่เป็นตัวเล็กสุดครับผม
นะครับอันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เป็นพี่ใหญ่ของทาง
ใช่
Garmin นะครับใครที่อยากได้แบบตัวเดียวจบครบเลยนะก็ลองดูซีรีส์ของ
ครับ อืม
fenix ได้ครับไม่ต้องกังวลเรื่องขนาดหน้าจอเพราะเขามีหลายไซส์มาให้แล้ว
ครับผมใช่ มีให้เลือกสามไซส์
ส่วนใครที่เป็นนักดำน้ำด้วยก็จะมีพวก
อืม
Descent นะครับซีรีส์นี้นะครับก็อย่าลืมนะใครที่สนใจมาดูที่
ครับ
Garmin by GIS Siam Square One ชั้น 3 ได้นะครับแล้วก็วันนี้บัตรเครดิต
ครับผม
KTC ผ่อน 0% ได้ที่นี่พร้อมรับกระเป๋าอีก1ใบกลับบ้านไปด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องกันมากครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ